Loligoth Me Shendelzare the Vengeful Spirit
I will slake my thirst for revenge.
การแก้แค้นเท่านั้นล่ะที่จะดับความกระหายของข้าได้ แม้แต่สกายแรดที่รู้จักประมาณตนมากที่สุดก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่นับว่าใจร้อนมาก มองหาทางเอาคืนแม้จะเป็นการด่าเพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่ Vengeful Spirit เป็นเหมือนแก่นแท้ของความเคียดแค้น หนึ่งในผู้สืบเชื้อสาย Sky Rat ที่ดุร้ายและน่าภาคภูมิใจมากที่สุดในอดีต Shendelzare เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ในลำดับถัดไปของ Ghastly Eyrie จนกระทั่งการทรยศก่อรัฐประหารของน้องสาวของเธอได้พรากเอาสิทธิ์ที่พึงมีแต่กำเนิดของเธอไป Shendelzare ได้หลุดรอดมาจากตะข่ายของมือสังหารออกมาได้โดยการแลกกับปีกของเธอจนต้องลงไปเดินอยู่บนพื้นดิน จากออกไปอย่างน่าอับอายที่สุด เธอรู้ว่าด้วยปีกที่หักไปแล้วของเธอ เธอจะไม่มีวันได้รับการยอมรับกลับไปเป็นผู้นำของ Skywrath และกลับไปที่ยอดกิ่งสูงสุดของเอียรี่ได้อีกต่อไป น้องสาวของเธอได้อาศัยอยู่ในที่ที่ผู้ที่โบยบินได้เท่านั้นที่จะเอื้อมถึง ด้วยความไม่ยินยอมที่จะใช้ชีวิตอย่างผู้พ่ายแพ้และพิการปีก ด้วยความกระหายการแก้แค้นยิ่งกว่าอำนาจใดๆในโลก เจ้าหญิงผู้ร่วงหล่นได้แลกเปลี่ยนกับเทพธิดาสกรีออก เธอได้สังเวยร่างกายที่เสียหายไปแล้วของเธอ แลกกับร่างพลังงานที่ไม่มีวันสูญสลาย ที่ขับเคลื่อนด้วยความเคียดแค้น ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายใหญ่หลวงในโลกทางกายภาพได้ เธออาจไม่มีวันบินได้อีก แต่สักวันเธอจะได้ล้างแค้น อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Loligoth Me เพื่อรับชมคลิปสนุกๆจากพี่ใหม่จังจ้า